ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเรานะครับ บริษัท isac Engineering นะครับ วันนี้เราก็มี สินค้านะครับมาแนะนำนะครับ เป็น อุปกรณ์ขยายสัญญาณเสียงกระดิ่งโทรศัพท์นะครับ ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกล่อง เดี๋ยวเราจะมา สาธิตวิธีการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัว ขยายสัญญาณนะครับ เป็น สินค้าที่เราสั่งผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งาน ขยายเสียงกระดิ่งโทรศัพท์แบบ Analog นะครับ กับชื่อว่า Lomatech Ringer Amplifier นะครับ RA003 นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เราได้ สั่งโรงงานผลิตมาโดยตรงนะครับ เพื่อนำมาขายให้กับ คุณลูกค้าของบริษัทเรานะครับ ที่ใช้งานโทรศัพท์ Analog นะครับ และไม่ได้ยินเสียงนะครับสำหรับ อุปกรณ์รุ่นนี้นะครับ ก็เหมาะกับ ท่านที่ใช้งานโทรศัพท์ในสำนักงานนะครับ หรือว่าใช้ที่บ้านก็ได้นะครับ กรณีที่ เสียงโทรศัพท์ไม่ดังพอนะครับ ก็สามารถนำตัวนี้ไป ขยายเสียงกระดิ่งได้นะครับ อาจจะเป็น ที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านที่มีผู้สูงอายุ อยู่นะครับ ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับ ก็ สามารถนำตัวนี้ไปขยายได้นะครับ ครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น พุกนะครับสำหรับยึด ตัว Lomatech Ringer ตัวนี้นะครับ เข้ากับผนังนะครับ โดยห้อยจาก ตรง นี้นะครับ แล้วก็ เอาพุกแล้วก็ยึดติดกับผนังได้นะครับ ครับ แล้วก็จะมีสาย โทรศัพท์นะครับ หัวต่อแบบ RJ11 นะครับสองด้านนะครับ ครับ และนี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับภายในชุดนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ ต่อนะครับ ว่า จะต่อยังไงนะครับ อันนี้คือสาย สัญญาณโทรศัพท์นะครับ แบบ Analog นะครับ ให้เราต่อเข้าที่พอร์ต RJ11 ด้านล่างนะครับ จะต่อที่พอร์ตไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการต่อ แบบ ขนานนะครับสำหรับ2พอร์ตนี้ ครับเราเสียบที่พอร์ตไหนก็ได้นะครับ ครับและอีก พอร์ตหนึ่งนะครับ เราก็เสียบ RJ11 เข้ากับเครื่องโทรศัพท์ ที่เราจะทำการขยายเสียงนะครับ ต่อเข้าที่พอร์ต RJ11 นะครับ แล้วก็ หัว RJ11 ด้านหนึ่งต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ครับเมื่อมี สัญญาณเรียกเข้ามานะครับ ตัวกระดิ่งก็จะติดพร้อมกับไฟตัวนี้นะครับ สามารถปรับความดังได้ 2 ระดับนะครับ ก็คือ low กับ high นะครับ ผมจะปรับไปที่ low ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโทรเข้าดูนะครับ ครับ ก็จะมี เป็น สัญญาณไฟแล้วก็เสียงกระดิ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราปรับอยู่ในปุ่ม low นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น ปุ่ม high นะครับ ครับผม กับเสียงก็จะดังขึ้นนะครับทำให้ สามารถได้ยินนะครับว่า มีคนโทรเข้ามานะครับ ก็มารับสายได้นะครับ ผมจะทดสอบโดยการใช้อุปกรณ์ วัด สัญญาณเสียงนะครับ หน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ ให้เรากดที่ เสียง max นะครับ ครับ ครับ ความดังนะครับก็จะอยู่ที่ 108.6 เดซิเบลนะครับสำหรับเครื่องขยาย สัญญาณเสียงกระดิ่ง Lomatech Ringer Amplifier ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแล ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วมาถามให้